เพราะจน ลมหนาวพัดมาอีกแล
ห้นาวแล้วรอปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ว กันใส่เสื้อยางหนาวนะคะ
มาเดียวนี่นะ หนาวใส่เสื้อแขนยาวเหมือนกันนี่
หนาวอกหนาวใจอุ่นไอรัก
ฮะ โห อันนั้นเดี๋ยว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 ละ
เราต้องมีคู่ ใคร
นั่นน้องอามมาใจขานั่งข้างตางฮะ
ไหน
ว่าเฮ้ย ใส่ขนาดน้องอามมาเดียวเนาะ
ตาซอกตาแสกเนาะบาวนี่หันทีเนาะ
ฮักขนาด ไปซอกยัง โอ้ประเดี๋ยวตาสว่างสดใสแว่นยังไม่ได้ใส่เลยขับรถอ่ะ
เดือนแล้วยังพอเป็นมงเป็นมางครับรถมาได้ตาบดี
ไฟมันซ้อนกันไงตอนตาบดีเนาะแล้วมันนี้ตาดีนะหันแล้วก็เนาะหันบ้ามันก็สดใสเป็นธรรมดาอีกละ แล้วแต่เช้านี่มึงอย่างไรน่ะ
ไม่อย่าง
มึงโอนสตางค์ขึ้นมาก่อน
มาบอก
ฮะ มึงนี่นะแล้วโอนสตางค์ขึ้นมันแต้วแต้วเนอะ
ฮะ
โอนสตางค์ขึ้นมันแต้วแต้วเนอะ
มันไม่ได้ชื่อแต้วพี่ ชื่อเกมไม่ได้ชื่อแต้ว
มาจ่ายโอนแต้วแต้วโอนให้มันนะโอนแต้วแต้วเนอะมึงนะอุ้ย
แต้วแต้ว
ก็มึงโอนให้มันแต้วแต้วนะกะ
แต้วกระเทยเนี่ยกะ
ได้ใจนะ
มาจ้ายเป็นพ่อใจมาใจแต้วแล้วพี่
มาจ่ายแต้วแต้วโอนให้มันแต้วแต้วมึงโอนให้มันบ่อยๆอะเฮ้ย
ก็จะบอกว่าบ่อยๆมาแต้วแต้วว่ะ
มึงโอนให้มันบ่อยๆมันจะแย่มึงอ่ะ
บ่อยๆนี่แต้วแต้วอี
นะมันมึง กำเมืองพูดว่าโอนแต้วแต้วเนอะคือว่า
อ๋อ
ประชดประชันมึงเนี่ยแล้วมึงเนี่ยแล้วมันจะแย่มึงก็
ย่าม
มันจะแย่มเวลาโอนสตางค์ขึ้นมันนะบ่าวน้อยเนี่ย
มันไม่ได้อยู่วัดมันไม่ได้อยู่วัดพี่มันได้เป็นขยมทุกเจ้ามันมีย่าม
มันไปเกี่ยวอย่างกับขยมตู้เจ้าเนี่ยมั้ง
ก็ย่ามที่เปิ้นใส่นั่นน่ะ
มาใจ หมายถึงว่ามันจะแย่มคือมันได้สตางค์แล้วมันแย่มอ่ะ
ย่าม
มันแย่มมันจะมาขอมึงบ่อยๆนะกะ
และอัน ปีแล้วตอนปีบวชเป็นอันเนี้ยเป็นตู้อยู่วัดอ่ะที่ปีห้อยนะเป็นห้องว่าอย่าง
มันไป ย่าม
อันเดียวกันก็
ย่ามถุงย่ามมันไปใจย่ามกับย่ามมาเหมือนกันถุงย่ามกับป้าจายมันแย่มมันแย่มก็คือมันได้ใจ มันจะมาขอมึงบ่อยๆเวลามึงโอนถึงมันน่ะเฮ้ยมึงก็ยังเทบอกเรื่องไงวะ
แต้วแต้วอ่ะมันไม่ได้ยินนะพี่
โอนสตางค์ให้มันแต้วแต้วเนอะมันจะย่าม โอนสตางค์ก็เดียวก็โทรมาขอดูมาขอ
แต้วแต้วจะย่าม
อย่างกูนี่นะเบาสตางค์ให้ป้าจายยืมเลยอ่ะ
อี
อย่างมึงเนี่ย
ถ้าพี่บอกให้มันยืมเขาขอยืมพี่บอกให้ยืมกะ
มันยืมแล้วมันจะเอาไหนมาใส่มึงว่า
ถ้าถึงเวลามันตึงโอนมาฮื้อไส้
พ่อจายนี่นะกูนี่นะบักเกยโอนสตางค์ให้พ่อจายยืมเลย กูเอาฮื้อมันไปเลย
อ๋อ แล้วเอาฮื้อไปเลย
เอาฮื้อไปเลยมันจะเอาตังค์ไหนมาใส่แง่วกะเอาฮื้อไปเลยจบ
ก็ถึงเวลา ผมจะฮื้อดอกพี่โยอ่ะ
บัดถ้าฮื้อยืมมาบัดดอกบัดดวงอย่าง โอนสตางค์ให้มันแต๊วๆ มันจะย่ามมึงก่อ เออ อู้เถิงน้องอาร์มตะกี้มันสดใสนะ น่าฮักขนาดอะ
เดี๋ยวนี้ผ่อ
แต่ต๋าปี้เป่งเนาะ อ่านป้ายหยังก็เป่งเลยนะบ่าเดี่ยวเนาะ ตั้งแต่กิ๋นไอฟาแคทนี่นะ เนาะ ตั้งแต่กิ๋น
อ๋อ ตี้ปี้กิ๋นตึงวันนะกะ
เออ ไอฟาแคทแล้วทำหื้อต๋าเป่งสบายเฮ้ย แล้วก็เรื่องนั้นก็มีเนาะ มีใจ๋ขนาดเนาะ
อะหยัง
ก็อันนั้นกะมันฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศเหรอ
ตวย
เออ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการเป็นเบาหวาน ไอฟาแคทเนาะ ได้
ใช่